เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ใส่ซองละว้าวมาเบิ่งใกล้เลย
โอ้ย อ๋อโถ
ใหญ่นะ
โอ้โห
ตัวใหญ่คักแท้
ตัวใหญ่คักแต่วะ
ตัวใหญ่คักแท้พี่น้อง
ส่ำกันได้เนาะ
ซ้ำกันเลยซ้ำกันเลยไซส์เดียวกันไซส์เดียวกัน
ป๊าโถ
ทุกคน สุดยอด
ป๊าจิโต
อ๋อ
ป๊าโถ
วิธีกง
เป็ดจนกงใส่ใส่ใส่
จุดกู ยังไงวะ
เอียงวะ
งูบ่ดิอันนี้
ยังไง
กบใหญ่กบใหญ่บ่มันงูกบใหญ่
โอ้กบใหญ่หนู
กบกบกบ
หนู โอ้คือหนูอันนี้
โอ้แมงงูป๊าโถ
มันดึง
ดังที่ดังต่อมาอะไรนี่
อู้
ดัง
หลังทัดมาพี่น้องเรียนกันเด้อ
จะติดเลย
ป้าถูกขึ้นใหญ่คือคักครับ
เหมือนอยู่
ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้องเอ้ย
อยู่เบ็ด
ป้าถูก โอ้ย
อ๋อ
เบิ่งในพี่น้องเลย แต่เบิ่งในอันนี้คือคือหน่อยเนาะ
อืม
เบิ่งในเกาะเนาะ
ก็
มีแต่กบใหญ่เด้นี่พี่น้อง
มีแต่ใส่ซ้ำนี่ ใส่ซ้ำนี่หน่อยสุดเลยเนาะ
อืม อันนี้ว่าหน่อยชุดเด้พี่นี่พี่น้อง
ไกลแล้วใส่หลังบ้าน
ทุกคน มาหลอบเลิกปะโท
กบโอ้
ตัวใหญ่หลายเอาถือไป
มาถือให้
ลงที
อ่ะถือไฟคม
คนทุกคน กูจะมันหมูปอโถ
อ๋อ ใหญ่ดีเนาะ
ตัวใหญ่อีดิ อันนี้แม่น บ่น้อยใส่ในหน้าตัวเองเนาะ ใส่โบราณหลังออกประมาณสองสามหลัง ในนี่ในให้เด่น ใส่ลองเบิ่งซื่อ ป๊าดกบตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ซ้ำกันกับโตน
เท่ดิ
ตัวเล็กๆเลยเนาะ โอ้ รอบเล็กรอบเล็กมานๆพี่น้องเอ้ย มันจะตัวใหญ่
อืมได้สามสิบโตนี่ก็ป๊าดโถ
ป้า ขังแหลกได้นี่ นี่หน้าตัวเองกับห้าก็ใส่ขังแหลกเลย
โอ้นี่ก็พอปนแล้ว
ได้สามสิบโตนี้เนาะพอใส่อยู่ต่อคือ
อืม มา โอ้ซ้ำกันเนาะกับตัวนั้นเนาะ
อืม อืม
โอ้ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
แสดงว่ามันมีเซยเนาะนี่นะเนาะ
อืม
เอาไปจับมันบ่มี ถือเซยไปน้องเอ้ยดีใจดิ จนปลาเขาอัน ลองพยายามได้เลยเบิ่งเถื่อมันมานี่ เอาใส่โบราณเนาะใส่โบราณหลัง มันไม่มีก็ ไม่เชื่อก็ มีอันเดียวเนี่ยที่จะเนาะ ลงไปคุย นี่มีสองหลัง
ไป
ไปทุกคน ยามเบ็ดมันถือเนี่ยนี่ตัวใหญ่ก็ม่วนเลยพี่น้องเลย พอยามเลย
คือคอยแต่ไฟตัวนี้
ใช่
ไฟกับเอนี่แห้งเนาะ
มันเอาเอง
แต่ทุกอย่างที่เห็นเป็นเหตุตอนว่าอ่ะ
เบิดไปอีกมัน
มันไฟมันเบิด
เอิดไว้อีก บอกว่าอย่างตับตับอัน
มันเบิดแต่กูเนี่ยกูกูงุบงุบอยู่
ไปเฮ็ดเอียดนี่ใส่
ยามเบ็ดเราเลิกครับพี่น้อง
ใช้เวทเอียนบ่
เบ็ดเอียนก็ถือได้อัน
มันถือเอียนบ่
เออตัวนี้โบราณ แสดงว่าถือนะฮะนี่นี่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
พูดว่าใส่แถวแคมขนาดเบื้องนั่น
เฮ้ยถือโอ้
เฮ้ย ถือเลยถือเลย
โหดู โอ้ ใส่กองมาโอ้
โอ้โห
มาเบิ่งใกล้เลย
ป๊าทุ
เก่งนะ
โอ้โห
ตัวใหญ่คักแท้
ตัวใหญ่คักเถอะวะ
ตัวใหญ่คักแท้พี่น้อง
สำคัญได้เนาะ
ซ้ำกันเลยซ้ำกันเลยไซส์เดียวกันไซส์เดียวกัน
ป๊าทุ
ทุกคน สุดยอด ป้า
มือหนามาใส่ก็ไลฟ์สดยามเลย
ใส่สุดเลย
สามลังหนึ่งได้ใส่ในในตัวนี้เดี๋ยวสิใส่เพิ่มก่อนเห็นมันไหน
อืมได้เพิ่มอีกด้วย
ก็ว่าใส่แถวเบือกไอ้สิ แถวขัดนะ
เอามาเพิ่มสี่ลัง
จะไปหาใส่ยังไก่
โอ้ยตัวใหญ่เนาะ
ใส่มันอยู่หลังเหือน
สี่ตัวว่า
ใส่ในหัวหน้าเอาพี่น้องเลย ไม่ต้องไปใส่ไกลให้เมื่อย
บ่แม่นหัวหน้าสำนะนี่หลังเหือนซ้ำมะ
โอ้มานมานมานพี่น้องเลย มันบรุษอีกเนาะ
อืม
ก็พอใส่อยู่เฮ้ย
เออมาใส่เพิ่มอีกก่อน
คันถึกเนี่ยเนาะ
อืม ตัวใหญ่อยู่
ใส่เพิ่มอีก
แถวนี้คือสิมีลายอยู่กบเนาะกลัวเนาะ
อืม
มันมันมีมันถือกันสิ มันต้องเพิ่มอีกจาก สี่ลัง
ใส่ออมให้นี่ก็ได้นะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวอันนั้นสิใส่เพิ่มเนาะบาทนี่ เดี๋ยวจักหน่อยไปล่อรุ่นอัน สุ่ม ลังใหม่เนาะใส่นะหันน้ำ เดี๋ยวสิลองไปยามมึงอยู่แถว ให้หน้าภาษีมันสิถือบ่
ไป
เอาเลย
ไป
มาทุกคน หลังเก่าหลังเดิมที่วันไหนถือเบิ่งช่วงหัวค่ำมานี่มันถืออีกแล้ว
ตัวใหญ่บ่จัก
เฮ้ยเนี่ยโอ้
เด้เด้เด้
โอ้โอ้แต่บ่ใหญ่ปานใด
ตัวใหญ่เป็นไง
เออแต่ก็ใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ติ
ใหญ่
โอ้บ่ใหญ่จะได้
แต่ก็
แบบนี้เด้
แต่ก็ไซส์บ่อยาก ซ้ำทุกเทื่อให้ถือดีว่ะ
ใส่กับแคนอยู่อันนั้นดังเดียวถึกสามเถื่อ
สองเทื่อ สองเทื่อนี่ตัง ดังมานี่ตุน
โอ้ตัวใหญ่ดีนะ
ตัวเฮาได้ตัวใหญ่ ตัวนี้ยัง
หรือน้อง
หลุดหนองอยู่
โอ้แซ่ ปลาโทได้สี่หาโตนี่ก็ หลายเลยนะนี่เบิ่งติ มันโตใหญ่ดิ
ดีปะ เออแค่นี้ กูไม่เลยครับตัวนี้ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
ตัวนี้ถือเงียบเลย
บุรียังสมเนาะ
บุดิบุดานเงียงโอ้
โอ้
โอ้
สายใหญ่เติบเลย พี่น้อง ใหญ่เติบใหญ่เติบ นี่
อันที่จริงมันก็อาจสิถึกอยู่แต่ว่ามันก็บาหลัง
มันบาลังนะ
อืม
โอ้ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากูน้ำเนาะเพราะว่า แต่อันนั้นบ่ค่อยถือปานใด สิกูเมื่อใส่อยู่หน้าตัวเองซะเพราะว่า หน้าบ่ได้ ใส่สามหลังถือสอง ประมาณพี่น้องเอ้ยนี่หน้าตัวเอง เฮาก็ได้สิกูซะ
เดินมีฟักตัวสมจ้ะ
ขี้ขาดมา ขี้ขาดมายามไหม
ป่ะเดี๋ยวเรา
ไปทุกคนเดี๋ยวรอดุนลังต่อไปครับ
อุ้ย
ปาจิโต
อ๋อ
ปาโถ
วิกง
เป็ดจนโกงใส่ใส่ใส่
จนกู ยังไงวะ
เอียงวะ
งูบ่ดิอันนี้
ยังไง
กบใหญ่กบใหญ่บ่มันงูกบใหญ่
โอ้กบใหญ่หนู
กบกบกบ
หนู โอ้ขึ้นหูนี่
โอ้
บ่แม่นงูปาโถ
มันดึง
ดังที่ดังต่อมาอะไรนี่
อู้
ดังแกตีบได้
หลังทัดมาพี่น้องเลี้ยงกันเด้อ
ป้าถูกขึ้นใหญ่ขึ้นคักวะ
เหมือนอยู่
ใหญ่แท้ใหญ่ว่ะพี่น้องเอ้ย
อยู่เบ็ด
ป้าถูก
โอ้โห ใช้ย่อมึงย่อมึง
โอ้เห็นมันอัน
ย่อมึง โอ้
โอ้พี่น้องเอา
โอ้บ่เห็นบ่เห็น
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน สุดยอดอีดีพี่น้อง มันคักมันคัก
จนมันอันนั้น
โอ้ถูกมาเบิ่งถูกโตมัน
ในสุดเลยเนาะ
อืม
ในสุดที่ได้มา
มันดีทอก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 โอ้เฮาดูนึกบางงู
เด่นว่าถึงงู
คิดว่างูมันกินกบหั่นนะพี่น้อง
อืม มันดีดแห้งไอ้ดี อ้าทุกคนเลย
อยู่เบ็ดกง เบ็ดจำดิน
เล็บปลาน้อยกับ
มันอดีว่ะ
มันไอ้ดีว่ะ
อืม
ใช้เวทสิบดัง
อ๋อ
ว่าน้อยใช้เวทสิบ
สิบดัง
ได้เป็นทลายโตแหละผู้
คน
ได้เกือบสิบได้ฮะ
เสียบโยวะ พันใส่มืออื่นซะ
อืม
ไปมือมือ
ปลาปลามันใบนี่เนาะ
มือยังเอาดีๆเนาะ มันจะเอาดีๆ
พอได้ว่าเอาหลายๆมือ กูซะตัวนี้เอามามาหลุนตัวนี้กัน ได้ยินเสียงมันดีเออมันมันโดดอยู่กบตัวที่โตนี่แหละตัวพวกนี้ ถาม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 ดีดไม่ให้ตัวนี้ พอเลยเอา เอานี่เด็ดอันนี้ใส่ เพราะมันเห็นมันดีดแถวนี้
อืม
กบแล้ว
ก็ซื้อกินเลยเนาะ
ตัดมันไปถือตัวนั้นเฮ้ยบุญแน่แต่มันถือมันกับนั่นๆที่ถือหลังเนาะ
อืม
มันบ่ถือเดียนเนาะ
แต่แถวหน้าดอนมักถือเกี้ยนแต่หากกบน้อย
อ่ะกบมันเดือดใหญ่นะมันก็บ่ค่อยหลายปะทุกคนไปดุนลังต่อไปยังประมาณสองสามลังนี่แหละไปละ
โอ
อ๋อดูเอาเบิ่งไกลๆเบิ่งเบิ่งตอนมันโดดไกลๆเบิ่ง
้ที่สุด พี่น้องพี่น้อง
เขาว่าเวทเบิร์ดแหละ
ลังสิเบิดเลยได้นี่
โอ
โอ้้โถ
ไปเลย
ตัวใหญ่คือกันโอ้
นี่นี่พี่น้อง เปิดเปิดอันนี้ออกเบิ่ง
พี่พี่พี่ โอ้โห
โอ
เบิ่งในพี่น้อ้งเลย
โถ
แต่เบิ่งในอันนี้คือคือหน่อยเนาะ
อืม
เบิ่งในเกาะเนาะ
ก็
มีแต่กบใหญ่ได้นี่พี่น้อง
มีแต่ใส่ซ้ำนี่ใส่ซ้ำนี่หน่อยสุดเลยนี่เนาะ
อืม อันนี้ว่าหน่อยชุดได้พี่นี่พี่น้อง
อืมมานมานพี่น้องเลยบ่เคยผิดพลาดเนาะ
มาเอาหากระไดเนาะ
เออมาเอาเห็นก็ได้
นี่ว่าเทสซื่อๆนี่
โอ้ย กบเฮา
โอ้ให้พี่น้องเบิ่งมึงเดี๋ยวพุ่นแหละถอกแสะนะพุ่นแหละพี่น้อง
ไปถอดแฟนน่ะเนาะให้พี่น้องเบิ่งว่าได้จักโต
มีจักดังนะ
เบิดแต่นั้นแล้วเราเชื่อว่าดื้อนึง
เบิดแล้วไปโอ้กับประมาณเช้าลัง
สองสี่แปดสิบประมาณเช้าลังสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้า
อืม ไป
ไป
อ้าว
มาทุกคน ตอนนี้เข้ามาอะไรพี่น้องหลังจากที่วันไหนมาวันไหนเอาเบ็ดไปใส่ใหม่อีกเนาะไปใส่แถวหน้าตัวเองมีแต่ใส่แต่ในหน้าตัวเองเนาะเบิดพี่น้องเดี๋ยวมาดุนกบเฮาว่าอะไรจะโตโอ้หนักคึกๆเด้อพี่น้องเด้อเอ๊ะอ่ะเอาเป็นไกลๆบ้างนะ
โอ้
เบิดบ่ เบิดแล้วพี่น้องโอ้โห
จักตัวนะเบิ่ง
สองสองสี่หกแปดบ่สองสี่หกแปดโอ้ทุกคน
มีแปดตัวซุย
ได้กบแปดตัวครับพี่น้อง
ดอกเดียวบ่
ตัวนี้ใหญ่สุดเลยตัวนี้ใหญ่สุดเลยสองหลอบรอบรอบแรกเท่าไหร่สองรอบที่สองเท่าไหร่หกตัวพี่น้องบ่ได้สิเอามาให้เบิ่งเลยกบตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยปุ่นปุ่นเบิ่ง
กบบวบ
อ้าโถตัวใหญ่นี่แพงเลยพี่น้องเขาจะขายในตลาด โดแพงกว่าตัวหน่อย นี่ งามมีดีพี่น้องมีแต่ใส่งามๆเลย แต่ใส่โอ้โห หมานหมานพี่น้องเลย เนี่ยเนาะ มีแต่เอาสีรอรุ่น รอรุ่นตอนเสาร์พุ่นนะพี่น้องรอมาได้ไปใส่ไว้เนาะ
บ่อย่างอีกบ่รอบนี้
พังเบิ่งเออคันนั่งถ้ายังอยู่เลิกเข้ากับพยายามอีกเนาะ
เออ
พยายามอีกรอบนึงแล้วก็หาตอนเสาร์เพราะว่า วันนั้นมาใส่อยู่หน้าตัวเอง ใส่ในให้เดียว <laughs> ถ้าพยายามเบิ่งมันมันจะมีกบอีกบ่ มารอดูเบิ่งพี่น้องเลยมีแต่ตัวยังไง ไปพี่น้องเนี่ย รอถ่ายามอีกเทื่อนึง มาพี่น้อง ตอนนี้มาต่อยามเสาร์ มาในตัวหนึ่งพี่น้องเลย ยามหลับเสา ที่วันนั้นใส่ไว้เนาะ ใส่ไว้อัน ในหน้าตัวเองพี่น้องประมาณสิบสิบหลังจักสิถึงจะบอก มาลุ้นกันว่าสิได้จักโต เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว <coughs> ตอนนี้ประมาณ ตัวที่สามแล้วพี่น้องเลย นี่ บ่มีคนจับกล่องให้บ่ได้เอาคาตั้งกล่องเลยบ่ได้ถ่ายเนาะ โอ้ เบ็ดเอาเบิดตัวนี้พี่น้องประมาณสิบปลายลัง ประมาณสามแต้มนะ ไปหดกดพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง ตอนนี้ก็ตัดภาพมาตอนเพลแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากอันบ่ได้ยามเบ็ด สองเสาเนาะ เบ็ดสิบลังนี่แหละประมาณนี้เนาะ ได้กบ สามตัวแต่ว่าไปตัวหนึ่งซ้ำ มันดุดไปซ้ำพี่น้องเอ้ย พอดีแล้วก็ออกมาหน้าเนาะพอดีว่า พี่อ้อยก็กลับเลยเนาะพี่น้อง พี่อ้อย กลับอุบลมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เราออกมา เด่นหน้าคือเก่า ถ้าเบิ่งว่ามื้อแรกนึงเทื่อกะ มาใส่เบ็ดกบคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่า มื้อนี้ก็แดด คักอีหลีพี่น้องเอ้ยแดดเบิดมื้อคือกัน กบคือสิถึกเนาะสิมา ใส่แถวหน้าไอรอนคือกันเนาะเพราะว่า ทีมงานหลายคนก็สิมา อยู่ใส่เบ็ดกบอยู่นี่ มื้อนี้ก็ ออกมาแต่บ้าน บ่ได้เอามา บ่ได้เอามา พอดีเอากบมาฝากไอ้คำซีนะพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นสองโตวพอเลยต้ม เพราะว่าอีแม่ต้มมื้อมื้อคืนนี่ เอ้ยต้มมื้อเช้านี่ กบใหญ่ เอามาอวดด้วยนี่เห็นแล้วบ่กบหาง ใส่เบิ่งข้างก่อนโอ้ข้างเริ่มลายแล้วเด้
ตายบ่
ลายแล้วเด้นี่
เบิ่งดูหัวนี่แปรคือปลาดุกนี่บ่จัก
<laughs>
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเป็นจังได
เมื่อย
เมื่อย
เว้น มาแรกจะไปใส่เบ็ดกบ ตา
จะว่าจะสิท่าเอาข่อยมาใส่เบ็ดกบ
เด้อเจ้าบักเพิ่งมาโลดคอยใส่กับบักเปาะ
จะบ่เห็นบ่ข่อยได้กบใหญ่เมื่อคืนนี่บ่ทันเห็นแน่นอนอ้าว
มาเบิ่งแล้วจะเบิ่งแล้วกบมันตาบอดไปเจ้า
นี่นี่เอาให้เบิ่งนี่นี่กบเบิ่ง
โอ้
มีแต่โตซ้ำนี่เด้อเจ็ดแปดโต
มาแรงเจอคอยมาแรง กบ
อืม
มันแดดหลายมือ
จะใส่จักหลัง ข่อยใส่เศร้าหลังหนึ่งเด้ ได้ซ้ำ
ไปใส่ หกสิบหลัง ถ้าเบิ่งมาแรง
ถ้าเบิ่งมื้อแรกเนาะ
มาแรงให้มาแรงหลาย
เดี๋ยวพี่น้อง มื้อแรกเฮาสิมาใส่เบ็ดกบเนาะอยู่นี่แหละพี่น้อง แดด สองสามมื้อติดนี่โอ้ยกบคือสิคัก พอดีเอาเขามาให้มานะน้อยหนึ่งประมาณ
บัก
ได้อยู่
บักเปาะก็
สองมื้อสามมื้อ บ่เสียมาบ่
บัก บักเปาะก็จะสิพอเมื่อได้คอยสิเอาเขามาให้อีกเนาะ
โอ้ดีแต่ว่า
มันสงสัยมันเมื่อเอาเขานะตามเบิ่งนี่ตอนนี้นี่
เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้องปอสิเอาขาวมาอีกบ่ ซ้ำมันยะคู่เนาะ
เออเขามาจังหันอยู่กูมือยังวะ
นี่นะพี่น้องเอ้ย บ่พาเมื่อหรอกเมื่อผุนก็นอนอยู่ซื่อๆยังบ่มีบ่อนไปอยู่เด่นนี้แหละถ่ายคอนเทนต์ นอนซื่อๆนี่ล่ะ
เมื่อเอาเครื่องเขามือเครื่องยังวะ
โอ้ ไปทุกคน ตอนนี้เฮาก็ มาเด็ดหน้าไอรอนก่อนเนาะเมื่อคืนนี้ม่วนอีที่พี่น้องยามเบ็ดเนาะ มานคักพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆบ่เคยไล่
มากินนมเย็น
กบใหญ่แบบนี้จักเทื่อ
บ่อยากนอนนะนี่
ไปทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวมาหน่อยก็สิขอจบคลิปก่อนเนาะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อเพราะว่าคลิปใส่เบ็ดกบนี่ <laughs> เอฟ ซี มันก็เบื่อแน่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเบื่อคันมีตุ่มมีหยังมาใส่ตุ่มเพิ่นคือสิ อยากเบิ่งเพราะว่ามันแปลกใหม่แน่เนาะตุ่มกบหั้นนะพี่น้อง แต่ว่า ทาง บ้านบ่น้อยบ่ค่อยมีเนาะ จักสิไปหาซื้ออยู่ไสตุ่มกบมาใส่แต่ก็บ่เคยใส่จักเทื่อคือกันตุ่มกบ ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย